นั่นไงนั่นไงวัยรุ่นฝรั่งเศสเจอแล้ว อ้าวไปซะแล้วว่าแล้วก็ต้องตั้งด่านไอ้เหี้ยว่าแล้วไง นี่ว่าแล้วก็ตั้งด่านจริงด้วยเขาขับรถวนๆวนๆกันอยู่ ตั้งด่านตั้งด่านหมดเลย กูว่าแล้วเชียวว่าเขาต้องตั้งด่านเหี้ยตั้งด่านจริงด้วย ครับผมวันนี้เราก็ มาอยู่กันที่ถนน สายขอนะหรือว่าน่าจะลาดอุทิศสองร้อยปีหรือเปล่าเส้นนี้อยู่มานานก็จำไม่เคยได้นะครับ นี่ ร้านค้าต่างๆก็เริ่มเปิดเยอะ กว่าเมื่อก่อนพอสมควรนะครับ มาดูสาวๆดีกว่าสาวๆ นี่ตุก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 ครับผม เอกลักษณ์ประจำ ป่าตอง ตรงนี้ก็พอ เกือบถึงซอยบางลาอีกนิดเดียวถึงซอยบางลาแล้วแถวนี้ก็จะคึกคืนกันหน่อยนะครับ ฝรั่งฝรั่งขับมอเตอร์ไซค์ นี่วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นนั่นนั่นดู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  ดูมันปาดดูมันปาดนอนซิกแซกซิกแซก เออ เฮ้ยเจอของร้อยของร้อยอ่ะนี่ของร้อยทั้งนั้นนะครับเรียกของร้อยแบบนี้ โอ้อยู่ในซอยก็หอแจม เฮ้ยวันนี้ทำไม วัยรุ่นฟองเซ่น้อยจังวะวัยรุ่นฝรั่งเศส หรือว่ามันอยู่สายโน้นวะ ตอนนี้ก็ เบรกขอบวะเบรกขอบ ไปต่อเบรกขอบเบรกขอบ เมื่อก่อนซอยนี้นี่คึกคืน มากๆ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยคึกคืนแล้ว นี่มีแต่คึกคักครับคึกคัก เดี๋ยว จอดดูน้ำมันนิดนึง ว่า ว่าน้ำมันมีเยอะแค่ไหนว่าจะ ไปหน้าหาดหน่อย หน้าหาดไหวไหมหน้าหาด โอ้ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวเราวนไป หน้าหาดหน้าหน้าหาดเลยมาคลิปนี้ไปกันยาวๆไปกันยาวๆคันนี้มีปัญหาพอเรา พอเบรกมันร้อนเบรกหลังอ่ะพอร้อนแล้ว อ่าเบรกมันก็เรียกว่าเบรกเบรกมันเบรกครอบเบรกครอบ หรือว่า เบรกติดนี่แหละ มันเป็นสายสลิงด้วยเป็นสายสลิงพอเบรกมันติดปั๊บเนี่ยมันมันคืนตัวช้าครับแต่ว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นแบบแบบก้านเหล็กเหมือนเมื่อก่อนเรา สะกิดขึ้น เพื่อดันให้ก้ามปูมัน คืนกลับได้ครับ ว้า แจ่มว่ะไม่รู้จะมองซ้ายหรือมองขวาดีอันนี้ก็แจ่ม เป็นไงล่ะคุณดู เดี๋ยวไปดูหน้าหาดหน้าหาดมีของแจ่มหรือเปล่า สนใจ จะซ้อนท้าย แอล เอส หรือเปล่าฝรั่ง สาวสาวฝรั่ง ฝรั่งมังคุดได้หมดอ่ะผม ซักผ้าซ้อนผมว่ากล้าบาซิ่ง ลักษณะเหมือนกางเกงจะหิวอะ <laughs> ไม่ใช่ตูด ลักษณะเหมือนตูดจะหิวอะ กินกางเกงไปพอสมควร เนี่ยที่เคยบอกน้องเดียไรเดอร์ อา สาม อ่ะ ขับไปพูดไปแบบนี้ไม่ได้นะเพราะว่า มันลมมันอะไรก็ไม่รู้อะ ลมมันแบบว่า ลมแรงอ่ะขับ อา สาม อ่ะขับช้าๆ หน้าหาดก็ เหมือนจะคึกคืนนะแต่ก็ ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าผมว่าเมื่อเดือนสักเดือนมกราจะจะเยอะกว่านี้นะเดือนมกราเต็มเลยนะ แต่นี่พอโอไมครอนกลับมาก็แบบว่าเงียบไปอีกแล้ว ตอนแรกเดือนนี้เนี่ยเดือนมีนาเนี่ยคิดว่าน่าจะแบบมาเยอะ แต่สุดท้ายก็แบบ ไม่มาดักใจหวังครับ แต่ว่าก็ ร้านค้าเปิดเต็มเลยนะหน้าหาด เปิดกับครบ โอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไง ชิบหายไม่วิ่ง วิ่งผ่าถนนมาเลยโถ่เอ้ย ก็ชนสิครับแบบนั้น อันตรายอันตรายต้องขับช้าๆเลยนี่ผมไม่ซิ่งละ ชนฝรั่งตายห่าแล้วดราม่าอีก หาว่ากูเป็นเด็กแว้นอีกเพราะว่าขับ แอล เอส มา คือถ้าขับรถสองจังหวะ แม่งเหมารวมเป็นเด็กแว้นตลอดแหละ เฮ้ยนี่แจมแจมโอ้โห คืออะไรวะ นี่ นี่นี่ ตรงนี้เขามาทำอะไรกัน ตรงนี้มีสาวๆไหม สาวไม่เยอะเท่าไหร่ เบรกก็เบรก ครอบมาให้ ไปบ่ไปบ่ หลีกทางมาลายก่อน เดี๋ยวดราม่าไม่ได้เดี๋ยวดราม่า เดี๋ยวนี้ที่น่ากลัวกว่าตำรวจก็คือการดราม่านี่แหละ รถตุกๆเต็มเลย ตรงนี้อายุเยอะว่ะ ไม่เจ็บไม่เจ็บ นี่ก็ อายุเยอะว่ะ ไม่แจ่มเลย ผลปรากฏว่า เดือนมก มกราเอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ใช่มกรา เดือนอะไรวะตอนนั้นก่อนจะกลับพฤศจิกาแต่ว่าเดือนพฤศจิกา ถ้าจะดูคึกคืนกว่าครับ มาหน้าหาดป่าตองนี่บอกเลยว่าระวังไอ้ฝาท่อระบายน้ำให้ดีครับ ไม่มีสาวๆแจ่มๆเลยว่ะคืนนี้เออเดี๋ยว มาเสียเที่ยวจริง เฮ้ยหมวกทองหมวกทองหมวกทองด้านหน้าหมวกทองว่ะ ตาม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  เมื่อตะกี้ตำรวจตั้งด่านด้วยลืมถ่ายวิดีโอแต่ดีว่าตำรวจไม่หลักนะ คือตำรวจไม่โบกอ่ะ ไปเราขับไล่หมวกทอง เราจะขับไล่หมวกทองไล่หมวกทองเอ๊ะเขาตั้งด่านหรือเปล่าวะถ้าหมวกทองขับแบบนี้นี่กลัวเหลือเกินว่าเขาจะตั้งด่าน รอบสองรอบสอง อ้าว โอ้เร็วมากเลยตำรวจหมวกทอง โอ้ซิ่งโคตรเร็วไล่ไม่ทันว่ะ หรือว่าแกกำลังตามหลังผมมาวะ มีสองอย่างแก ตำรวจไม่ไปก่อนผมก็กำลังตามหลังผมอยู่ แล้วผมก็จะไม่มองข้างหลังด้วย อันนี้มันกี่ได้แล้ววะ ห้าทุ่มแล้วนี่ใช่ไหมอ๋อว่าทำไม มันเริ่มคึกคืนแล้ว อ๋อนี่มันมันเลิกแล้วไงอ๋อนู่นไงตำรวจหมวกทอง ตามไปตามไปตามไป มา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 โอ้ยโอ้โหแกไปเร็วมาก โอ้ยฝีมือแกสุดจัดว่ะ นี่มาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า เราตามหลังไปเลย ดูทักษะการขับของแกดิพุดปรัดพุดปรัด เราเราต้องขับช้าๆกำคลัดกำคลัดเดี๋ยวแกรู้เดี๋ยวแกรู้ว่าเราตาม วาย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 เราอย่าแซงเราอย่าแซงตามไปตามเป้าหมายครับ โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยถนนเหี้ยจริง ว่าแล้วตำรวจหมวกทองนู่นแวบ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 อยู่ เอาละโอเค เอาละ ดูแค่นี้แล้วกัน ไม่รู้ว่ารถแฟริ่งแตกหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคน่าจะไม่แตกเจอกันใหม่ข้างหน้าครับผมเดี๋ยวคืนนี้ขอตัว bye bye คุณจรวดก่อน โอ้ยนี่ของแจมว่ะของแจมว่ะ ของแจมว่ะของแจมว่ะ นึกว่ารถตำรวจเหี้ย เรามี แอล เอส จะไปสู้ Nmax หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ได้อย่างไร พี่เขาของแจมว่ะ ภาษาใต้เรียกว่าบายตัวไปแล้วครับ เกือบเกือบเที่ยงคืนนี่ฝรั่งหลายคนบายตัวไปแล้ว เอาละเจอกันไหม นะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ